สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเหรียญโปรยทานริบบิ้นแบบดอกลำดวนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้ค่ะ ริบบิ้นสี่เส้นขนาดสามสิบเซนติเมตร ตัดปลายนะคะ แล้วก็ริบบิ้นเส้นเล็ก ขนาดสิบเซนติเมตร ตัดปลายเหมือนกันค่ะ พับมาแบบนี้ขนาดสิบเซนค่ะเราจะมาขึ้นฐานสี่นะคะ เอาด้านสั้นไว้ด้านหน้าเราค่ะ สวมเข้าไปแล้วก็ทำให้มันกระชับกันนะคะ จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาเหรียญมาใส่ พับเส้นนี้ขึ้นนะคะ จากซ้ายไปขวาค่ะ เส้นที่สี่ใช้ล็อกค่ะ สอดเข้ารูตรงนี้เลยพอแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ แล้วก็จะล็อกเหรียญโดยการสอดเข้ารูตรงนี้ค่ะ รูที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะได้แบบนี้แล้วก็กลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำกลีบให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้เลย ทำแบบนี้สี่มุมค่ะเส้นนี้มีสองเส้นแล้วก็เส้นนี้เอามาไว้ตรงนี้ก่อน พอได้แบบนี้เราก็จะเอาเส้นสั้นมาต่อค่ะ ใช้ด้านที่เราไม่ได้ตัดมุมนะคะ เอามาต่อด้านหลังเส้นยาวค่ะ ตรงนี้เลย เราได้แบบนี้แล้ว เราได้เป็นคู่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาจับ อันนี้เส้นที่หนึ่ง นับตามลำดับนะคะ เส้นที่สองก็เรียงตามหลังมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เราจะจับให้เป็นกระจุกแบบนี้นะคะ ทำให้มันนูนๆขึ้นแบบนี้ ปล่อยหนึ่งเส้น เอามาใส่ช่องนี้นะคะ เว้นสองช่อง หนึ่งช่อง สองช่อง เอาสีทองใส่นะคะ เส้นแรก แบบนี้ เส้นที่สอง เส้นสีแดงปล่อยค่ะ เราจะมาใส่แค่เส้นสีทองนะคะ ในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จับเส้นนี้ หมุน หมุนแบบนี้ค่ะ ให้ได้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาสอดใส่ตรงนี้เลย แล้วก็เอานิ้วชี้เราจับไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหมวกเขาจะสวมกลีบตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ จับ หมุน แล้วก็หมุน ให้ได้แบบนี้ แล้วก็สอด แบบนี้ค่ะ หมุน หมุน แล้วก็สอด หมุน หมุน เรียบร้อยค่ะ ดอกลำดวน ทำง่ายมาก เราจะทำเป็นใบไม้แบบนี้นะคะ เราก็จะตัด เส้นที่เหลือสองข้าง เราจะเหลือไว้ อีกสองข้าง แล้วก็จะมาจัดความเรียบร้อยเขาให้ดูดีขึ้นมาหน่อย เราก็จะเอาสองด้านนี้เป็นใบนะคะ ก็จะมาตัดสีเส้นสีทองออกก่อน และอีกสองข้างก็ตัดทั้งสามเส้นเลย แล้วเราก็จะมาใช้กรรไกรซิกแซก ทำใบเขานะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ